สวัสดีครับ กลับมาพบกับอาหลงอีกแล้วนะครับ ยังอยู่กันที่บาร์รับของเราครับ Cocktail Night อ่าวันนี้ เพิ่มทุนหน่อยเพิ่มทุนหน่อย มันต้องแตก มันต้องแจก แจก drink วันนี้ต้องแจก drink เราหน่อยครับผม on the house on the house เออไปก่อนเลย ชิมลางก่อนชิมลางก่อนครับ ก็ วันนี้เมื่อหลังจากเมื่อวานนะฮะ จัดเต็มไป ทีเดียวรู้เรื่อง อ่าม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 า ก็สำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe มีอะไรคอมเมนต์มาให้คุยกันด้านล่างได้เลยนะครับ อ่าโอ้ยสวยดอกนี้สวยท่านผู้ชมอุ้ยดอกนี้สวยสวยสวย โอ้ยได้หวายต่อด้วยโอ้ยชุดใหญ่สวยท่านผู้ชมเอาแจกตั้งแต่หัววันเลยทีนี้เอาไปกันใหญ่แล้วครับ โอ้โห ชุดใหญ่สามเจ็ดแปดศูนย์ท่านผู้ชม อ่าได้เรื่องได้เรื่องได้เรื่อง อ่า ขยับหน่อยเดี๋ยวบังอู้แจ็คชุดใหญ่สวยครับโอ้ยชุดนี้ก็ชุดใหญ่ โอ้ โห พันฝ่า อ๋อสิบมาสวย ไม่มีไม่ไหลต่อฮะ อืมแจ็คสวยครับมาได้วายแล้ววายสิบ วายแหม่มวายเอ็ดด้วยเออวายต่อด้วยเล่ามาไหมอืมเอ็กโอไม่ลงอ่ะ ได้แจ็คแล้วครับเอาวายแหม่มมาก่อนเออ อืม วันนี้ทรงดีครับท่านผู้ชมวันนี้ทรงดีทรงดี หลังจากที่เมื่อวานเราก็ กำไรมาเนาะผมก็ อารมณ์ก็ใส่หมดเลยอะวันนี้ เรามาดูกันว่า จะจบที่เท่าไหร่ อืมบารับบารับ ใครสนใจยังไงก็ ลองกดคอมเมนต์ดูลองกดลองกดลิงก์ที่หลงแนบไว้ให้นะฮะ ก็ไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับดูเพื่อความสนุกสนานความบันเทิงเท่านั้นนะครับ อืม ก็แนบลิงก์ให้แล้วนะครับท่านผู้ชม ใครสนใจก็ลองกดลิงก์ดูนะครับ อืม ไปไปไปต่อต่อต่อ อืมแจ็คสวย อืม โอ้โหเราสวยมาได้วายสองตัวเออต้องอย่างนี้ข้างนอกก็ได้ไม่เอาข้างในก็ได้ เออมันต้องอย่างนี้ โธ่ ไปไปไปเออสิบมาโอ้ไม่ได้วายท่านผู้ชม แม่เอ็กโอขาดช่องหนึ่ง โอ้ได้สวยครับได้บูมาการต้าครับเอ้ยได้วายเว้ยวายเอ็กโอแล้วเออต้องงี้สวย อืมขาดคิงช่องสามท่านผู้ชม ติดมาเออ อู้ ขาดเป็นตัวช่องสอง เออคิงมาก่อน อืม อืมสวยครับ เรามาเออเอาหน่อยเอาหน่อยไหลต่อหน่อยไหลต่อหน่อยเดินกำไรเดินกำไร เปิดหัวสวยแฮะวันนี้ โอ้ยสิบเต็มกระดานครับได้วายโอ้โหวายตามมาท้ายเลยเหนื่อยเลยตอนนี้ เฮ้ยมันไม่แจกฟรีเกมบ้างเลยนะผู้ชมอืมสงสัยจะต้อง ต้องใช้กำลังนะต้องใช้กำลัง ยี่สิบหมุนสุดท้ายครับ เออคิงสวยได้วายแล้วมา โอ้โหไม่มีตัวต่อไม่ได้ใช้มีวายแต่ไม่ได้ใช้นะผู้ชม โอ้ยแจ็คสวยเออโอ้โหไม่ได้วายด้วย โอ้ยนิ่งเลยนิ่งเลยเฮ้ยนิ่งเลยเฮ้ย นิ่งเลย เอาหน่อยเอาหน่อย โอ้โห นิ่งนิ่งนิ่งยาวเลยครับท่านผู้ชม โอ้ย เออเล่ามาแจ็คอืมแจ็คไม่ได้ อืม เออเอาไงดี ไปเลยแล้วกันเนาะท่านผู้ชมลุยเลย เสียเวลาละ เสียเวลาทำหากิน มาสี่ตัวก็สี่ตัววะ ไปครับสิบหมุนลุย เอ้ยต้องงี้เนี่ยโอ้โหวายเต็มช่องแจ็คแมมโอ้โหคูณน้อยไปคูณแค่แปด โอ้โหขนลุกคูณแค่แปดเองอะท่านผู้ชม โอ้โหถ้าถ้าดอกนี้ได้คูณเยอะกว่านี้นี่รู้เรื่องเลยนะ โอ้โห แต่ถือว่าเปิดหัวสวยครับ อ้าว ชมหน่อยไม่ได้เลย เออคิงมาได้วายแล้ว เอ้ยวายเล่าเว้ยยังดีคูณสี่ โอ้โหตัวเดียว ตัวเดียวโดดๆเลยดอกแรกดอกเดียวเลยท่านผู้ชมเอาสิบเออมาได้วายแล้วเออวายสิบก็ยังดี เออ สุดท้ายท่านผู้ชม โอ้โหมาให้ดีใจดอกแรก เอ้ยเอาหน่อยเออมันต้องงี้ คิงต่อเอ้ยจริงสิบคูณสิบสองเอ้ยต้องงี้เว้ยเอ้ยโอ้โหมีวายไม่ได้ใช้ โอ้โหเสียดาย ไม่เป็นไรท่านผู้ชมกำไรละโอเคครับไม่ขาดทุนครับถือว่าโอเค อืมไปต่อไปต่อไปต่อ ขออีกทีขออีกที สิบหมุนครับท่านผู้ชม เอ้ยคิงสวยได้วายมาวายอะไรเออวายเล่ายังดีตะเกล่า แจ็คต่อมาแหม่มช่องหนึ่งแหม่มช่องหนึ่งไม่ห้าไม่มา แหม่มมาเออได้วายสองตัวสิบเล่าตะเกล่ามาเต็ม เอ้ยไปไปไปคูณสองไปหมดเอาจะเอาคูณแปดคูณสิบมาแล้ว เออแจ็คสวยครับได้วายสามช่อง โอ้ชุดใหญ่คูณสิบสี่ มาต่อดิต่อดิเออแจ็คต่อดิต่อดิ ต่อดิต้องอย่างนี้ดิคูณหกไปดิเออ โทวายสิบต่อคูณสิบสี่เออแจ็คช่องสามแจ็คช่องสามไม่ลง โอเค ได้แล้วครับใกล้คืนทุนแล้วครับคุณผู้ชม ขอหน่อยขอหน่อยเออแหม่มมาวายแล้ว วายเอ็ดชุดใหญ่คูณสิบหกเออต้องงี้ โอ้โหคิงช่องสองไม่มาท่านผู้ชมแม่ โอเคกำไรแล้วกำไรแล้ว ไม่ซีเรียสแล้วสุดท้ายครับเออสิบส่งท้าย เอ้ยเล่าตะกิล่ามาส่งท้ายได้แหม่มไหมได้แจ็คแทนแหม่มไหม อืมมีวายแต่ไม่ได้ใช้อีกแล้ว นิดนิดหน่อยหน่อยครับหมื่นสี่สิบ ไปต่อฮะดูทรงดีครับวันนี้ทรงดีวันนี้ทรงดี ในก็ดีนอกก็ดีฮะวันนี้ ออกแรกมาสวยเลยครับตะเกล่าชุดใหญ่ครับโอ้โหซิก้าครับตะเกล่าต่อครับสิบต่อครับ ไปไปคูณสองจะหมดแล้วเลยสองตัวครับไปแล้วคูณสองไปหมดแล้วครับโอ้โหคิงเอชุดใหญ่ครับได้ไวไวแจ็คช่องหนึ่งแจ็คช่องหนึ่งแจ็คช่องหนึ่งโอ้ยได้เล่าชุดใหญ่คูณสิบแปดท่านผู้ชม โอ้โห ขนลุกบอกเลยดอกนี้ เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ครับ เฮ้ยวันนี้ดีอ่ะท่านผู้ชมข้างในดีเลยอ่ะ โอ้โห เออมาสิบแจ็คได้วายแล้ววายคิงเอาโอเค แหม่ไม่ลงช่องหนึ่ง ไม่งั้นได้วายสองตัวสิบมาวายคิงแล้วเออวายเล่าวายเล่าด้วยอู้ได้วายโอ้วายไกลได้อีกครับโอ้ได้แจ็ค วายคิงแล้วเอ้ยต้องงี้ดิคูณสิบหก เออไปใหญ่แล้วไปไปใหญ่แล้วไปกันใหญ่แล้วท่านผู้ชมไปกันใหญ่แล้วก็เก้าหกศูนย์ครับดอกนี้ไปกันใหญ่แล้ว สุดท้ายแล้วครับ สุดท้ายแล้วท้ายสุด ไม่เป็นไรท่านผู้ชม สามฟรีเกมเรากำไรทุกดอก ไปต่อเลยครับไม่รอแล้วนะไปต่อไม่รอแล้วนะสิบหมุนครับไปครับ ไปเอ้ย เอ็ก โอ มาว่ะ เอ็ก โอ มาว่ะแหม่มมาแจ็คมาว่ะไปคูณสองจะหมดแล้วเร็ว โอ้ยคิงช่องสามไม่หลง เสียดายว่ะ เอ็ก โอ อ่ะเอ้ยวันนี้ เอ็ก โอ มาว่ะเฮ้ย เอ็ก โอ โอ้ชุดใหญ่ เอ็ก โอ ซิก้าแจ็คเอ็ดเออมาคูณสองไปหมดเอาแหม่มต่อได้วายด้วย โอ้ยไม่มีตัวไหลต่อ คิงมาเออคิงได้คิงวายช่องสามครับ ไม่มี ช่องหนึ่งไม่มี เอาแล้วเอายังไงเฮ้ยตานี้ไม่กำไรเลย เอาเรียบร้อยสุดท้ายแล้วคิงมา เออเอาหน่อยคูณสิบแปดเอ้ยได้ไหม สุดท้ายแล้วไม่ได้ ตอนนี้ขาดทุนนะผู้ชม ขาดทุนประมาณห้าพัน ไปต่อไปต่อยังเดินกำไรอยู่ไม่เป็นไร อัปเดตหน่อยดีกว่าขอหน่อยขอขยับหน่อย ไปเลย เก้าพัน ครับ ไม่เป็นไรยังยังยังกำไรอยู่ท่านผู้ชม โอ้เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วคิงมาเออคิงแจ็คมาโอ้ได้วายเต็มช่องเต็มครับเต็มช่องครับคูณสองไปกันหมดแล้วครับ มามามานี่แหละคูณสองไปกันหมดแล้วนะท่านผู้ชมดอกเดียว สองพัน กว่า มามามามึงมามึงมาเอออย่างนี้ดิไปวายสองตัวคิงสวยเหล้าสวยแมมแจ็คสวยครบ เออมามาคูณหกขึ้นมาแล้วคูณหกแปดสิบสิบสองมาแล้ว สิบไปได้วายแล้ว วายอะไรวายเหล้าตะกิล่าเออสวยได้วายต่อช่องหนึ่งมาไหมได้เอ็ดเอาโอเคคูณสิบอืมต้องอย่างนี้มันมือเลยทีนี้ เออไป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 หมานหมานหน่อยหมานหมานหน่อย เอาคิงมาเออได้วายแล้ว วายไรเออสวยเหล้าแจ็คได้วายช่องสามแหม่มต่อด้วยเออแหม่มเต็มช่องเอ้ยได้วายสองช่อง ได้แล้วเอ็กโอครับคูณสามสิบท่านผู้ชมอืมขนลุก คูณสามสิบ ดอกเดียว สองศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ เอาคิงสวยครับเต็มช่องวายช่องสี่ครับ โอ้ไม่มีช่องหนึ่งลง คิงมาเออวายช่องสามได้วายแล้วได้มาเกต้าแล้วครับคูณยี่สิบไปตีเออ ไปใหญ่แล้วไปกันใหญ่แล้ว ในสองเบ็ดครับ เอ้ยแจ็คมา ไม่มีวาย โอ้ตอนนี้ยี่สิบแปดเก้าเก้าสองครับ ไปต่อเลยไม่รอแล้วนะไปต่อไม่รอแล้วนะฮะเด็กต้องตีต่อรอนะผู้ชมตอนนี้บาร์กำลังแจกดิ้งครับเราต้องเราต้องรีบ โอ้แจ็คสวยครับ ไม่ได้วายนะผู้ชม โอ้ยเสียดาย เอสวยเออได้วายสองตัวไปสวยครับชุดใหญ่คูณสี่ครับ เหลือสองเหลือคูณสองเหลือสองช่องครับ เออสวยได้วายสามช่องครับคิงเต็มกระดานเอ้ย คูณแปดไปดิ ดอกเดียวรู้เรื่อง ไปครับไปครับ อีกสี่หมุนท่านผู้ชมสิบสวย ตะกิล่าสวยคิงต่อดิไปดิคิงไปดิ โอ้ยไม่มีตัวไหลไหลต่อ อีกสองหมุนท่านผู้ชมคิงมาว่ะเอา เออได้เล่าต่อ โอ้ไม่มีต่อ เอาอ้าวยังไง ยังไงยังไงมาไหมหรือจะมาหรือจะแจกเพิ่ม ได้ไหมได้ไหมขอหน่อยเถอะขอหน่อยสิบมาเอาสิบได้วายว่ะ เอายังไงลุ้นได้ไหม ไม่ได้ว่ะโอ้โห แม่แต่ไม่ขาดทุนท่านผู้ชมก็กำไรแหละแต่ก็ มันไม่มันไม่เต็มข้ออ่ะขออีกทีได้ไหมกำไรจะเท่านึงแล้วแหละแต่ขออีกทีอ่ะไม่ได้ทีนี้ไม่เป็นไรท่านผู้ชม กำไรแล้วแหละ อืมมันมันไม่เต็มข้อนี่ เอ็ก โอ มาอีกแล้วสองช่อง Y ไปดิไปดิไปดิคูณสี่ไปแล้วทิ้งช่องหนึ่งมาดิโอ้โหแจ็คอะไรเยอะแยะ ฮะ เอ้ยต้องงี้เล่าสี่ช่อง Y สี่ช่องครับโอ้ยเต็มทรงคูณสิบสี่ท่านผู้ชม ถ้าถ้าคูณมากกว่านี้นี่ขนลุกนะ บอกก่อน คิงมาเออสองวายครับไปต่อครับได้เต็มครับคูณสิบแปดครับ โอ้โหเล่าช่องหนึ่งไม่ลงบรันดีเอ้ยตะกิล่า โอ้สามหมุนครับเอาหน่อยเอาหน่อยขอหน่อยขอหน่อย ขอหน่อยเออแจ็คมาได้วายแล้ว ได้ไหม scatter ไม่ได้ว่ะวายก็ไม่ได้ scatter ก็ไม่ได้ เอาหน่อยขอหน่อยขอหน่อย เออ king มาว่ะ โอเคหมดแรงท่านผู้ชม ขออีกทีได้ไหม มันคาใจอ่ะมันไม่สุดอ่ะเออ โอ้ห้าตัวครับมาครับห้าตัวเลย แจ็คสวยครับสองช่องครับวายไปคิงครับได้คิงครับได้ได้ได้เกรด้าได้สิบครับ ไม่ลงต่อ แจ็คสวยครับได้วายสองช่องครับไปครับคูณสี่ครับ เอาแล้วมาคูณสองไปหมดแล้ว โอ้ยเอต่อมาเอได้วายวายเอ็กโอคูณสิบสอง คิงต่ออีกเอาวายอีกวายเออีกวายแมมอีกเอาไปคูณหก คิงต่อครับได้วายครับ เอ็ดแจ็คไม่ลง ขนลุกครับท่านผู้ชม บาบาแตกบาแตกนี่บาแตกแจ็คต่อครับได้วายครับ โอ้ไม่ได้ใช้โอ้บาแตกบาแตกนี่บาแตกบอกเลย รู้เรื่องกระเบื้องแตกอ้าวอย่าบอกนะว่าแจกอีก เอายังไงยังไงอ้าวไม่ให้ ติดมา เพียงพอครับวันนี้เพียงพอแล้วท่านผู้ชม สบายๆครับวันนี้จบแล้วฮะเออวายส่งท้ายว่ะมาว่ะเอ็ดว่ะเอ็ดแจ็คว่ะคูณสิบสองไปดิ มาว่ะ โอ้ สบายสบายครับจบที่ยี่สิบหกห้าแปดครับ โอเคท่านผู้ชมสองวัน happy นะ บารับบารับของเราเดี๋ยวเจอพรุ่งนี้วันหนึ่งท่านผู้ชม เดี๋ยวจัดให้อีกที ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้อาหลงด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยวันนี้ก็อาหลงก็ขอตัวก่อนนะครับ เท่ากว่าท่านผู้ชมบ๊ายบายสวัสดีครับผม